เอา เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ
หาเลขงวดนี้พ่อเข้าสามตัวบัดสิเสียดายเด้
แม่นเพิ่นกลับมาใหม่ครับผม
เออ มันลอยลอยมาก็มาใหม่บัดออกสามตัวบัดสิเสียดายอีก
เออ <laughs> ครับติดแนะนำจักหน่อยครับ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้มาตามกันต่อครับผมพอดสองงวดได้ครับผมที่เก่ามาเชียร์บ่ได้นำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อขุนสายสี่ครับผมบ่ทราบว่าเลขพ่ออ่าสูตรเดินดีบ่ครับพี่น้องเนาะครับผมวันนี้ไปรับชมรับฟังนำกันบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรหรือว่าเลขความฝันเด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อขุนสายซีกันเลยครับพ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ
เออ
โอ้บ่ได้นำเสนอนี่ แนวทางพอสองงวดได้บ่พ่อสองงวดสาม
สองงวดงวดงวดว่างหันมันเข่าไหม
สอง โอ้ครับผม
เปิดเสียงนี้คุณกองฮัลโหล
ครับ ครับพ่อ
ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่พ่อวันนี้ครับผมได้ยินครับ
ที่ งวดว่างหันมันงวดว่างหันโอ้ยเข่าสี่หกเสยเลย
ครับผม
เรียก
เข้าสี่หก
เออพ่อพ่อไอ้นี่สูตรใหม่
ปรับสูตรใหม่ที่พ่อ
เออพ่อไอ้เอาสูตรมาขัดใหม่หมดเลย
ครับผม
อืม
ครับ
ว่างว่างหลักว่างหลักสิบ
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
จะว่าหลักสิบ หลักสิบมันนี่มัน
อืมสูตรนี้หลักสิบเดินดีนะพ่อ
มันมัน แมนหลักสิบมันเดินดีบัดนี้
ครับ
หลักหน่วยเฮาก็ไปจับไอ้ตัวส้นมามาผสม
ครับผม
อืมแล้วหลักหน่วยเฮาไปเอาตัวส้นมาผสมเอา
เอาพ่อกลับมาอีกครั้งครับผมกับพ่อขุนสายสี่
เออ โอ้ ผิดหลุดหลายงวดผิดพ่อก็เลยบ่กล้าลง
เอาเพื่อเดินต่อก่อน
มัน ไอ มันสับสนแม่เลขมันนี่เอาบัดนี้งวดนี้พ่อว่าบ่พลาดแล้ว
ครับผม
งวดว่าหันกับเขาสี่หกสี่หกหกสี่พร้อม
ครับ
เลขเป็นตัวกลับนำหลักหลักสิบงวดว่าหันมันได้เอ่อศูนย์หกศูนย์หกอ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งหก
ศูนย์สี่หนึ่งหก
เออมันมาทั้งสองตัวเลย
แม่นครับผม ไปหลัก
ศูนย์สี่หนึ่งหก
หน่วยนำ
แบบนี้งวดนี้ งวดนี้มันมีเลขอยู่สี่ตัวเลยแต่ว่าพ่อที่จับเอาแค่สามตัว
สี่ตัว
หลักสิบด้วย
คอม
เลขวิ่งเอาเลขเอาเลขวิ่งก่อน
ครับผม
เลขวิ่งห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ด
อ่าห้ากับเจ็ด บัดนี้หลักสิบ
หลักสิบ
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
อ่า ศูนย์หกเจ็ดนี่เด่นไปที่เจ็ดเด่นไปที่เจ็ดร่องศูนย์เด้อ
ครับผม
อืมวันนี้หลักหน่วย หลักหน่วยมีสองตัว
หลักหน่วยครับผม
สี่ก็ห้า
สี่กับห้า
แม่นมันมันมันเล่นได้ทำนี่อ่ะ สี่กับห้า
ครับ
อืม คันที่เอาคันที่เอาอีกตัวหนึ่งก็คือเอาศูนย์ ใส่
ใส่
ศูนย์สี่ห้าไอ้สี่สี่ห้าศูนย์ก็ได้
หลักหน่วยครับผม
แม่นหลักหน่วยสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
อืม วันนี้
ประกบคู่ครับผม
ประกบคู่บาทนี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
จับแค่นี้สี่หางพอ
ครับ
ตรงๆเลย
สี่หางตรง
บัดนี้เลขสามตัวเด้อ
ๆครับผม
เลขสามตัวเอา เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
มีมีสี่หางคือกันเอาเจ็ดจับเลยหลักลอยตัวเดียวโคโล
ครับผม ครับ
เออ เอาบัดนี้เลขวินเอาเลขวิน
เลขวิน
เลขวินมาสองตัว
ครับผม
ศูนย์สี่ห้าเจ็ด
ศูนย์สี่ห้าเจ็ด
เนี่ย เลขสี่ตัวนี้จับกันแน่นอนงวดนี้นะ
ครับผม สองตัว
อืมพ่อจับพ่อจับแค่นี้เลข
ครับผม
เดี๋ยวมันจะ โอ้สถิติเลขไอ้หลักสิบนี่มันยาว มันมันเข้ามาเข้ามาเข้ามาพ่อไป พ่อไปไอ เอาเล่มสูตรมาเดี๋ยวมันนั่งขัดเลขว่าสูตรไหนที่มันเข้าแล้วสูตรไหนที่มันหลุดนะ
ครับ
พ่อก็เลยเอาว่าไอ้ นี่ใหม่
มีเลขหลักสิบนี่อีกตัวหนึ่งตัวใดพอ
สอง
อ๋อพอบ่มา
บ่มาหรอก พ่อบ่เอา
ครับผม
สองบ่บ่บ่หนามาบัดที่นี่เลขเลขมันมันจะมีเลขเลขวิ่งสองตัว
ครับผม
เลขวิ่งสองตัว ที่มันยังบ่ทันหลุดเนี่ยงวดของหามันได้หกกับเก้ามันออกสี่หก
อืม
งวดนี้เลขเจ็ดกับศูนย์บัดนี้ เจ็ดกับศูนย์มันจะอยู่ในโควต้านี่อยู่แล้วอยู่นี่
เจ็ดกับศูนย์ ครับผม
แม่นว่า
แม่น
มันอยู่ในนี่อยู่แล้วเจ็ดกับศูนย์จังไหนก็ติดหนึ่งตัวแน่นอนไอ้สถิติ เดินยาวคือกันนะสิบกว่างวดขึ้นซุ่มนี่
ครับ
อืม บัดนี้มีมีอีกสูตรหนึ่งเลขวิ่งคือกันไอ้ไอ้นี่ก็สิบกว่างวดคือกันหาก็เจ็ดมาตัวหนึ่งบัดนี้
ครับผม โอ้
หาก็เจ็ดมาตัวหนึ่งบัดนี้นี่บัดนี้นี่เลขมันไปส้นเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
เด่นเจ็ดมากเลยพ่อ
เออบัดนี้เด่นเจ็ด ไอ้ไอ้หาก็ศูนย์ไอ้ตัวตัวคู่กันนั่น พ่อก็สงสัยว่ามันสิเป็น เจ็ดหาบ่หรือศูนย์หาบ่ซั่นเด้
ครับ
เออพ่อก็เลยจับเลขสี่หาง พ่อพ่อว่าพ่อมั่นใจเด้เลขงวด
เจ็ด เจ็ดศูนย์นี่บ่แม่นบ่พ่อ
พ่อบ่ว่าพ่อว่ามันสิบ่เปลี่ยน
อืม
เพราะว่ามันสิบ่จับกันเลขเจ็ดศูนย์
ครับ บ่มานำกัน
ปกติมัน แต่ว่ามันเคยมานำกันอยู่งวดหนึ่งงวดที่ออกเจ็ดเก่า <laughs> มันได้เจ็ดกับเก่า
ครับ
เออมันมานำกันเสยมีงวดเดียว
<laughs>
เออมีงวดเดียวนั่นแหละที่มันมานำกัน บัดที่นี่ อันนี้เลขพ่อพ่อคัดตั้งแต่มือแรกเลยเด้นี่
ครับผม
พ่อนั่งคัดไว้ตั้งแต่มือแรกเลยบัดที่นี่พ่อฝัน
ครับ
พ่อฝันว่าพ่อได้ใส่ไอ้เลสข้อมือเนี่ย
อืม
ใส่เลสข้อมือผัดผัดเลสข้อมือน่ะอันนั้นมันเป็น ไอ้ตัวตัวเลื่อนมันน่ะตัวเลื่อนมันเป็นทองคำขาวก็ทองคำผสม
ครับ
อืมผสมกันแต่แต่บัดนี้นี่ไอ้ไอ้ตัวที่มันฝังคือฝังเพชรอย่างเดียวเลย ฝังเพชรนี่แต่เม็ดเม็ดใหญ่ๆไหมสอยของมือเส้นบักใหญ่ไหมหนาซ้ำสองนิ้วน่ะ
ครับผม
พ่อก็เลยห้วย ว่าแม่นเลขมันเข่าหรือบ่ว่าพ่อก็สงสัยนี่น่ะพ่อเฮ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนี่ยพ่อเขียนไว้ตั้งแต่มือแรกเลย
ศูนย์ห้างาม ครับ ครับ
ตั้งแต่มือเลขออกมือที่แรก พ่อก็มานั่งคัดเลขยามแลง ห้วย บัดยามคืนบ่ฝันเอ้าฝันว่าได้ใส่เลขข้อมือฝังเพชรห้วย บ่แม่นเลขมันเข้าฮอดสามตัวพุ่นบ่เลขก็คิดว่าอยู่
โอ้เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้า
อืมนี่นี่นี่พ่อพ่อพ่อสิเน้นให้เด้อ
ครับผม
เน้นให้เป็นเจ็ดศูนย์ห้ากับเจ็ดเจ็ดห้าเด้อสามตัว
ครับ เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
แล้วก็ เออบัดนี้บัดนี้สองตัวก็เน้นศูนย์ห้ากับเจ็ดห้า
ครับผมศูนย์ห้ากับเจ็ดห้า
เพราะเพราะหยังเพราะเลขหลักสิบมันได้ ศูนย์หกเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อืมได้ศูนย์หกเจ็ดเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดกับเลขศูนย์นี่จังไหนก็ ติดหลักสิบตัวหนึ่ง เจ็ดกับศูนย์ต้องมาหลักสิบหกบ่มาดอก
ครับ
พอคิดว่าหกสิบ่มา
อืม
คิดว่าหกสิบ่มาคันหกคันสมมุติว่าหกมันมันเกิดทะลึ่งออกมามันก็สิเป็นออกได้ก็สิเป็นหกสี่หกห้าหกเจ็ดเท่านั้นเลข
ครับผม
แต่แต่คือว่ามันบ่มา
ก็คือว่าวางภาพรวมไว้เนาะพ่อเนาะครับ
แมนบ้างมากรวมไว้ก็คือสี่หางนี่แต่สุถ้าสุว่าคันคันหกมันมา
ครับ
บ่ต้องบ่ต้องไปเขียนลงก็ได้ถ้าถ้าหกมาหวยออกหกสี่หกห้า หกเจ็ด
ครับ
แค่นั้นเอง นี่ วันนี้ เอาพอที่ให้เลขล่างไปสามหาง
อันโอ้เลขฝันพ่อเนี่ยบ่ได้ฝันเป็นตัวเนาะฝันเกี่ยวกับว่าใส่สร้อย
นี่ไอ้ตัวนี้ฝันเป็นตัวนี่
หืม
ขึ้นหลังมาเนี่ยว่าฝันเห็น
เลขล่างเนี่ยบ่พ่อ
แมนฝันเห็นตัวเลข
อ๋อ ครับ
ฝันเห็นตัวเลข
เลขล่าง
ฝันว่าเห็น เอ่อเอา สองหนึ่ง
สองหนึ่งครับเลขล่าง
เลขล่างเด้อ สองหนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
นี่ตัวฝันเห็นคือคือเลขหกหนึ่งนี่
ครับผม
ฝันว่าเห็นเลขตัวไอ้ไอ้เขียนตัวมั่งกลางเลยหกหนึ่งคนเนาะ
โอ
พ่อก็เลยว่าเอ้า
้
เลขหกหนึ่งเมื่อมันสิออกข้างล่างว่าเลขหกหนึ่งคิดว่า
ครับ
เออพ่อก็พ่อก็มั่นใจแล้วเลขเลขงวดนี้ เลขงวดนี้ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งล่างจะต้องมาอีก
ครับ
มาเป็นหลังหน่วยพร้อม เลขหนึ่งนี่นะ
โอ้วางหลักหน่วยเหมือนเก่าหนึ่งเลยที่พ่อ
แม่นมันที่ออกหลักเก่า แต่ว่าตัวหนามันเปลี่ยนจากเก่าเป็นเป็นเป็นอีหยังบ่ฮู้แต่ว่าอาจจะอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
อืมแต่เน้นไปที่เน้นไปที่หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืม ตกกันมันก็หาหนึ่งก็สองหนึ่ง แต่ว่าคิดว่า อ่ะเพราะว่าเลขงวดนี้มันติดบ่แม่น สิเข้าทั้งล่างทั้งบนบ่เลยเลข
โอ้
ที่ไหนงวด
หกหนึ่ง
งวดงานพ่อก็ได้เก้าเด้หนึ่งล่าง
ครับผม
อืม พองวดบ่ได้ไอ้ นี่ให้ว่าเข้าเลขกระได
<laughs> ครับเอาก็ลองเบิ่งครับพ่อครับผม
เออ เอา ลองเอา
ลองเบิ่ง
ขึ้นเวทีอีกรอบนึงเป็นยังไงมันสิขังบ่
ครับผม
อืม คันคันคันออกงวดนี้สามตัว จิจังเติบอยู่
โอ้จังเลยพ่อ
อืมแต่ว่าพ่อพ่อก็มั่นใจอยู่เด้ ว่าเลขเลขเลขไอ้สี่หางสามตัวเพราะว่ามันที่ออกหลักร้อย
ครับ
ออกสามตัว หลักร้อยพ่อมั่นใจเจ็ดไหม
หลักร้อย เจ็ดตัวเดียวเลยนะพ่อ
นี่ แนนตัวเจ็ดตัวเดียวตัวกันมันก็สี่แต่ว่าสี่ไม่ออกดอก
ครับ
อืม ก็เลยจับตัวเดียวเลยทนทน
นี่แหละครับผมลองเบิ่ง
จะ เหลืออีกสองสามมือก็ออกคนตัวเลข
ครับ
นี่
พ่อขุนสายสี่ครับผม
ครับผม
ที่เด็ดของพ่อมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับ
เอา เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ
หาเลขงวดนี้พ่อเข้าสามตัวบัดสิเสียดายเด้
แม่นเพิ่นกลับมาใหม่ครับผม
เออ มันลอยลอยมาพอมาใหม่บัดออกสามตัวบัดสิเสียดายอีก
เออ <laughs> ครับ ติดไปนำจักหน่อยครับ
อืม มันมันมันสิเป็นครึ่งวัดศูนย์สี่สี่นะ
แม่น ครับ
เออ
เอาพ่อเก่ามาเชื่อกับสิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อครับผมบัดนี้
ครับ
ขอบพระคุณพ่อขุนสายซีอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พ่อบอกได้คำเดียวคือว่าอย่าเผลอเลยครับพี่น้องเนาะงวดนี้อย่าเผลอเลขพ่อครับ ครับติดเป็นน้ำจักหน่อย พ่อขุนสายสี่ ครับงวดว่าหันบ่ได้ตามพอเด้อครับผมเพิ่นว่าสูตรนี้เข้าหกสี่ครับวิ่งบนห้ากับเจ็ดหลักสิบเดินดี ศูนย์ หก เจ็ด สองอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวคนตัดออก ศูนย์ หก เจ็ด สอง ครับเน้นไปที่เจ็ดรองศูนย์ หลักหน่วยสี่ ห้า ศูนย์ ประกบคู่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าเน้นศูนย์ ห้าและเจ็ด ห้า สามตัวบนเจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ห้าหลักร้อยเจ็ดกับสี่ครับผมเน้น เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เลขวิ่นบนครับพี่น้องเนาะเกี่ยวกันเลยครับผมอาจจะมาถึงสามตัวพอบอก ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ดครับผมครับแต่ว่าที่เน้นๆคือจะมาสองตัว ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด เลขล่างกับเลขฝันตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้องหกหนึ่ง กับหกหนึ่งเลขฝันกับเลขล่างตัวมากของพอได้ครับผม ที่เหลือก็จะเป็นสองหนึ่งกับหาหนึ่งครับผมสามคู่ล่างครับเพิ่นว่าหลักหน่วยสิเป็นหนึ่งครับพี่น้องเนาะหนึ่งก็ยังอยู่ครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมสิบหกกรกฎาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ